คุ้นๆไหม นี่เขาเปิดลด 70% อีกแล้ว ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน อยู่ที่นครปฐมนะ ไป
พาลูกหมีพ่อเที่ยว
ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้ว เข้ามาในสุด 179 ลด 30% อันนี้คือราคาที่ยังไม่ได้ลดใช่ไหม ปีนี้ของเยอะกว่าเดิมนะ แล้วของน่ารักทั้งนั้นเลย ขอบอก เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละสวน แต่คงไม่หมดนะ เพราะว่า อ๋อ เรามาวันธรรมดานะ นี่กล่องข้าว ข้างในมีถ้วยด้วย ลด 30% น่าจะราคาจากป้ายแล้วลดไปอีกอะ ถ้าใครไม่ชอบลายการ์ตูนก็เป็นสีธรรมดาก็มี แบ่งเป็นช่องๆก็มี นี่ไงแล้วก็เอาออกก็ได้ นี่ไง กล่องเล็กๆก็มี นี่ เป็นแบบนี้ก็มี 55 บาท ลด 30% อันนี้คือลดแล้ว 89 บาท เป็นถ้วยมีช้อน อ๋อ ถ้าบางอันลดราคาแล้วก็จะปิดราคา เห็นคุ้นๆไหม ลด 50% ลดสูงสุด 70% นะครั้งนี้ ไป เดี๋ยวไปดูตรงอื่นกัน อันนี้เป็นส่วนเสื้อผ้า เสื้อผ้าเขาก็มาลดนะ อันนี้ 30% รองเท้าแตะ กระเป๋าผ้า อุ๊ย อันนี้เหลือ 49 บาท กระเป๋าผ้า อ๋อ รองเท้าลด 70% อันนี้เหลือ 39 รองเท้าเหลือ 39 เองเหรอ? เออ ไม่แน่ใจรู้เรื่องวัน หมดเขตวันที่เท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวจะขึ้นให้ว่าเริ่มต้นเมื่อไหร่หมดเขตเมื่อไหร่ กระเป๋าผ้าก็ นี่ไง จากราคากระเป๋า อันนี้ของกระเป๋าอย่างเดียวนะ อู้เหลือ9บาท 19บาท 29บาท 49บาท 69บาท 99บาท ถ้า9บาทนี่คือราคาเริ่มต้น 20 25 29 30 เหลือ9บาท นี่อันนี้49อันนี้เป็นกระเป๋าผ้า หมาแมว ใครสายหมาแมวมา โอ้ ปีนี้เขาเอาของมาลดเยอะกว่าเดิม แล้วก็มี มากกว่าเดิมนะ แต่ยังจัดอยู่ตรงส่วนด้านหน้าติดกับโกดังเหมือนเดิม อยู่ตรงนครปฐมเหมือนเดิม เดี๋ยววันเวลาจะขึ้นให้นะ ไปดูตรงอื่นกัน เมื่อกี้มันเป็นกระเป๋าที่แขวนใช่ไหม อันนี้เป็นกระเป๋าอยู่ในกระบะต้องมารื้อเอา ราคาจะแตกต่างกัน นี่ เป็นกระเป๋าสะพายข้างก็มีหมีพู อันนี้ป้ายหายไปแล้ว อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าพวกใส่ของกระจุกกระจิกดินสอกับ เครื่องสำอางเล็กๆ อันนี้29บาท แบบโปร่งก็มี นี่ อันนี้เป็นกระเป๋าผ้า แบบคาด นี่ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้99บาท ใครมีเวลาก็ลองมารื้อค้นดู เพราะว่ามันเหมือนจะเป็นรวมๆอ่ะ นี่ อ่ะ เจ้าหญิง แล้วก็กระเป๋า เฮ้ย กระเป๋าผ้าร่มใบใหญ่เชียว นี่ไง เท่าไหร่อ่ะ 159ลด 30% ไม่รู้ ไม่เก่งคณิต กระเป๋าผ้ามิกกี้เมาส์ อันนี้เหลือ49บาท อันนี้ กระเป๋าเป้ตุ๊กตา เป็นแบบนิ่มๆ อันนี้เท่าไหร่คะ 99บาท นี่มันเป็นกระบะแบบนี้เลย ลองมารื้อกันดู ไปตรงอื่นกัน
เพียง 20 บาทเท่านั้น
นี่
เรามีสินค้ามากมายอาทิเช่นตุ๊กตา
อันนี้เปิดได้ไหมอ่ะ สวยดี
อุปกรณ์ไอที ของใช้ในบ้าน ของใช้ในครัว อุปกรณ์เดินทาง และอื่นๆอีกมากมาย หากมีข้อสงสัยในตัวสินค้า สามารถสอบถามพนักงานของทางร้านได้เลยค่ะ
เล็กๆก็มี
ขอบคุณค่ะ Welcome to Moshi Moshi, a Japanese style product store with good quality products which start from 20 baht. Here we have a variety of products such as gift shop, stationery,
เผื่อ ใคร ซื้อเป็นของขวัญผ้าเช็ดตัวก็มี
soft toy, IT product, house decoration, and many more.
ลด 30%
If you have questions, feel free to contact our staff. Thank you.
นี่แล้วก็
本日はMoshi Moshi をご来店くださいまして、
เมื่อกี้เป็นกระเป๋าใช่ไหม แต่อันนี้จะเป็นพวก
誠にありがとうございます。
ถ้วย น้ำแบบนี้
当店では20月からご購入いただける商品もあり、
รวมอยู่ในกระบะมารื้อเอา
どれもデザインや品質にこだわっております。
มีทั้ง 30%
また、
50%
電化製品や
เนี่ย
日用雑貨、
อันนี้
キッチン用具、
ลด 30%
スポーツ用品など、様々な商品を取り揃えております。商品に関しまして何かご質問がありましたら、スタッフまで
อันนี้ 70% มาลองรื้อดู
お気軽にお声掛けください。
มีทั้งแบบที่อยู่ในกระบะก็มี
本日は当店へお越しくださいまして、
แล้วก็มีที่อยู่ตามชั้นก็มี
誠にありがとうございます。
ของมาเติมเรื่อยๆ นี่อันนี้น่ารัก เบาด้วย ลด 30% เหลือเท่าไหร่อ่ะ นี่มีกระติกน้ำเล็กๆด้วย ไปดูตรงอื่นกัน <laughs> นี่ ตอนนี้เมื่อกี้เราไปดูตามชั้นใช่ไหม ข้างหน้าเป็นกระบะให้เลือก นี่ อันนี้เป็นกระบะเสื้อ ให้มารื้อมาค้นเอา แต่ผ้านิ่ม นี่ อันนี้เสื้อแบบมีหมวก ลด 30% อ๋อ เป็นแบบซิป เปิดไม่ได้มีมือข้างเดียว นี่ น่ารักโดนันดัง อ๋อ ต้องซื้ออันนี้บังคับซื้อ2ชิ้นนี่ไง นี่แบบตัวเดียวก็มี อันนี้เป็นเสื้อใช่ไหม นี่ที่บอกไง ปีนี้ลดเอาของมาลดหลายชิ้นดี เยอะกว่าเดิมแล้วก็น่ารักนี่ไง อันนี้เป็นสนุปปี้ ส่วนนี้จะอยู่ด้านหน้าเลยนะ นี่ถังขยะเล็กๆ กล่องข้าวเล็กๆ ที่ใส่ทิชชู่ อ้อ นี่อันนี้เป็นส่วนตุ๊กตา ลืมให้ดูเมื่อกี้ อยู่ด้านหน้าเหมือนกัน แต่เขากำลังจัดเลยไม่กล้าหยิบเท่าไหร่ เขากำลังจัดเข้าชั้นอยู่ นี่ อย่าไปเกะกะเขาทำงาน ผ้าเช็ดมือ อ๋อ อันนี้เนี่ยที่บอกลดราคาแล้ว 39 บาท ลิลิคุมะ นี่ไงเขากำลังจัดอยู่ ไม่อยากเข้าไปเกะกับเขา โดเรมอน 19 บาท มีตัวติดให้อยู่ข้างใน อ๋อ แบบยก แพ็คก็มี อ๋อ อันนี้ตุ๊กตา พวกนี้จะอยู่ด้านหน้า ยูนิคอร์น แบนแต๊ดเลยลูก อุ้ย ตุ๊กตาหมีสีม่วง ไม่มีราคาที่ อ๋อ อยู่นี่ เท่าไหร่ 99 บาท วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อยู่ที่ Moshi Moshi เปิดลดราคา 70% ทั้งโกดัง มีหลายแบบให้เลือก ของเยอะกว่าเดิม น่ารักกว่าเดิม นี่ไง มาดูกันได้นะ เดี๋ยววันเวลาจะขึ้นไว้ให้ว่าหมดเมื่อไหร่ เริ่มต้นกี่โมงถึงกี่โมง ไป วันนี้สวัสดีแหละ บ๊ายบาย ขอบคุณที่กดติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ